รายได้เสริมจากแอป CapCut ทำได้จริง เต้ยพิสูจน์มาแล้ว
ทุกวันจันทร์เต้ยจะชวนคุณมาเรียนรู้วิธีหาเงินออนไลน์ง่ายๆ เวลา 2 ทุ่มตรง วันพุธเต้ยจะแนะนำเครื่องมือที่ทำให้คุณทำคลิปหรือคอนเทนต์ได้ด้วยตัวเอง และวันศุกร์เราจะพักใจไปกับพอดแคสต์เบาๆ เวลา 2 ทุ่มเวลาเดิม เติมพลังให้กลับไปลุยต่อ อยู่ให้เป็นในโลกออนไลน์ด้วยใจที่เบาขึ้นทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง SoftInTheStorm นุ่มในวันที่หนัก แล้วมาเริ่มไปด้วยกันนะคะ
สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่อยากจะมาแชร์วิธีการหารายได้เสริมจากความสามารถพิเศษใหม่นะคะ ซึ่งจริงๆมันไม่ได้เป็นความสามารถพิเศษใหม่หรอกค่ะทุกคน มันเป็น skill ที่เต้ยทำมานานนานแล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยมองเห็นตัวเองค่ะ จนวันนี้นะคะ ในที่สุดก็มีคนมาจ้างงานเราในเรื่องนี้สักที แอปที่เต้ยใช้หลักๆก็จะเป็นแอป CapCut ทุกคนก็เลยรู้สึกว่า 1 วันของเต้ยเนี่ยมันตัดคลิปได้เยอะมาก เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยมันเจ๋งตรงนี้แหละ และคนที่มาจ้างเต้ยเขาก็อยากได้ปริมาณบวกคุณภาพนิดหน่อย เราอาจจะไม่ได้เป็นสาย editor ที่ทำ production แต่เราสามารถแบบช่วยคิดคอนเทนต์แล้วก็ครีเอทีฟแล้วก็ editor ได้นิดหน่อย จุดเริ่มต้นนะคะ ที่เต้ยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับ CapCut ที่มันสร้างเงินได้ในสิ่งที่เต้ยเจอมากับตัวละกันเนาะ แล้วอยากเอามาแชร์ ก็คือพอเราใช้ CapCut เป็นนะคะ เต้ยก็อยู่กับมันทุกวันเลย สามารถหารายได้จากตัว CapCut ได้ค่อนข้างเยอะมากๆ แต่ว่ามูลค่ามันอาจจะไม่ได้แบบว้าวหรือทำให้เรารวยเลย แต่มันเป็นรายได้เสริมแล้วกันนะคะ จากแอปตัวนี้ เต้ยเริ่มรับงานนะคะ ก็มีคนมาจ้างจากใกล้ตัวก่อนนะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนจะมีคนมาจ้างอ่ะ เต้ยทำงานฟรีก่อน มันเลยทำให้คนที่เข้ามาเห็นผลงานของเราเนี่ย เขาถามว่าใครเป็นคนทำคลิปนี้ เราบอกอ๋อเต้ยทำเองค่ะ เขาก็เลยเสนอมาว่าโอเค เขาสนใจนะ เขาจะจ้างเรา ก็คลิปละ 200 บาท สิ่งหนึ่งที่อยากจะมาแชร์นะคะ ก็คืออย่าดูหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยเงินมาก จำไว้เลย ยิ่งคนที่เป็นคนเริ่มต้นที่เพิ่งเข้ามาทำรายได้เสริมแล้วแบบคุณอาจจะเก่ง ต้องบอกอย่างเงี้ย อย่างตัวเต้ยอะ เต้ยก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะ แต่เต้ยมั่นใจระดับหนึ่งว่า skill หรือว่า 1 ชั่วโมงหรือ 1 วันอะ เต้ยสามารถหาเงินได้มากกว่า 200 บาท สามารถหาเงินได้หลักพัน หลัก 4,000 เลยก็ได้ แต่ความแตกต่างมันคือ อันเนี้ยมันคือ skill ใหม่ แล้วงานที่เต้ยรับมา มันมีคุณค่ายังไง คือเต้ยจะมองไปเลยว่า คนที่จ้างเต้ยอ่ะ เขาจ้างเต้ยตัดคลิปอะไร อันนี้คือมุมเต้ยนะ ก็คือ 10,000 บาทต่อเดือนมันเพิ่มเข้ามาแหละ และเราได้ความรู้ไปด้วย เห็นไหม มันอยู่ที่ mindset ด้วยนะว่าเรามองยังไง อันเนี้ยเต้ยเริ่มรับงานจากคนรู้จักก่อน ใกล้ชิดก่อน เพราะว่ามั่นใจว่าเขาไม่โกงเราแน่นอน ข้อที่2นะคะ ที่อยากจะบอกอีกก็คือ และถ้าทุกคนสนใจอยากจะทำแบบเต้ยอะทำยังไง เต้ยอยากจะบอกนะว่ามันไม่ได้อยู่ๆเริ่มรับงานได้เลย เราต้องมีผลงานก่อน มีผลงานทำคลิปลงช่องทุกแพลตฟอร์ม ลงทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Lemon Egg TikTok Facebook YouTube คลิป short คลิปสั้น คลิปยาว คลิปใหญ่ คลิปอะไรก็ตามอะทุกคนต้องมีผลงานก่อนที่จะไปขายงาน เพราะคนที่จะมาจ้างเราอะเขาจะต้องดูผลงานเราก่อน คนที่เก่งอะเขาจะไม่คิดว่าตัวเองเก่ง เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราคิดว่าเราเก่งอะเราจะไม่อยากรับงาน200 บาทเลย ตัวเต้ยอะเลยไม่คิดว่าตัวเองเก่งหรอก แต่เต้ยคิดว่าคุ้มไหม แค่นั้นเอง ให้คิดเลยว่าเราจะรับงานคุ้มไหม ถ้าสมมติคนเริ่มต้น 50 บาท ก็รับไปเลย รับไปเพราะเราจะได้มีผลงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย mindset แรกนะคะ ที่รับงานคืออย่าเพิ่งตีมูลค่า ให้ตีความคุ้มค่าก่อนว่าทำไปแล้ว นอกจากเงินได้อะไรอีก ได้ผลงาน เพราะฉะนั้นรับได้กดราคา เรียกว่ามันตัดราคาชาวบ้านไหม ไม่สำหรับตัวไม่ได้ตัดราคานะ เพราะว่าความสามารถแต่ละคนไม่เท่ากัน งานตัดต่อยิ่งเป็นคลิปไว คลิปสั้น คลิปอะไรอย่างเงี้ย รับไปเลย ทีนี้พอมันเป็นผลงานสะสมมา เขาก็เริ่มบอกต่อ อันนี้คือด้วยความที่เต้ยโชคดีแล้วกันเนาะ มี connection แต่สำหรับใครที่ไม่มี connection อะ ให้เริ่มจากอย่างที่บอกไปเนาะ อัดคลิปทำผลงานทำช่องของตัวเอง จากนั้นเอาไปแปะตามกลุ่ม Facebook กลุ่ม Lemon กลุ่ม TikTok ก็ไอ้กลุ่มที่เราหางานนั่นแหละ หางานยังไงก็ไปแฮชแท็กเลย รับตัดต่อคลิป ตัดต่อต่อนู่นตัดต่อนี่ จะไลฟ์จะรับตัดต่อ จะไลฟ์จะทำยังไงก็ได้ การที่เราไม่หยุดพยายามอะ มันมีโอกาสสำเร็จนะทุกคน อันนี้จริงๆ สำหรับเต้ยอะ ขอแค่มีงานทำทุกวัน ขอแค่มีรายได้ ทุกช่องทาง ทุกทางไหนก็ได้ แบบ10,000 5,000 2,000 3,000 หลักหมื่น 50,000 อะไรก็ได้ คือเป็นคนไม่ได้มีรายได้ทางเดียวนะ เป็นคนทำงานเยอะมากๆ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันเนาะ ด้วยความสามารถและ connection ที่เต้ยมีอะ สิ่งที่เต้ยพยายามรักษาคือความสัมพันธ์ด้วย เต้ยก็จะมีทีมหรือมีเพื่อนหรือมีคนรู้จักที่แบบ เฮ้ย แกสามารถทำงานภาพได้ป่ะ เราไม่ถนัดงานภาพ เราก็ด้วยความที่ลูกค้ามาจ้างงานคลิป เราก็จะแบบ เอ้ย ต้องการงานภาพไหมคะ งานภาพเนี่ย เต้ยมีทีมนะ เต้ยก็จะโยนงานภาพไปให้เพื่อนอีกคนนึง หรือน้องอีกคนนึงนะคะ ที่เขาทำงานภาพแล้วคุยกับเราโอเคอะ เราก็จะเหมือนทำบีฟให้เขาด้วย เราก็จะเพิ่มเหมือนได้ค่านายหน้าเนาะ แต่จะเรียกมันไม่ใช่ค่านายหน้านะ เพราะว่าเราไม่ใช่แค่คุย แต่เราเป็นคนทำบีฟให้กราฟิกอย่างเงี้ย เราก็จะรับงานมาแล้วทำบีฟเอง ให้เป็นภาษาที่น้องกราฟิกเข้าใจแล้วโยนงานไปปึ้ง แล้วก็บวกไปอีกสัก 50 บาทต่อชิ้น เนี่ย เห็นไหม เต้ยก็จะได้ทีละนิดทีละนิดจาก connection หนึ่ง จากความสามารถเราหนึ่ง การหาเงินในโลกออนไลน์ มันเลยกลายเป็นเรื่องไม่ได้ยากอย่างที่คิด แค่อยู่ที่ทัศนคติที่เรามองและมุมมองที่เรามองเห็น คลิปนี้ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เต้ยมุ่งสู่ 100,000 Subscribe สักทีนะคะ